คุณเคยประสบปัญหาเหล่านี้หรือไม่ ไม่ต้องการจะต้มมาม่า แต่ก็ไม่รู้ว่าต้องต้มนานเท่าไหร่ถึงจะครบสามนาที กว่าจะรู้ตัวเส้นก็อืดหมดแล้ว จะกินเลยก็ไม่ได้เดี๋ยวก็ท้องอืดอีก ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปถ้าเกิดคุณมีนี่ โกโก้เบรฟ อุปกรณ์แปลงร่างจากซีรีส์โกโก้ไฟ เพียงแค่คุณกดสวิตช์แล้วเลือกไปที่โหมดเขาแล้วเลือกไปที่หนึ่งร้อยแปดสิบวินาที หลังจากนั้นก็เริ่มกดอัดเวลา
แล้วจะเก๊กทำเสียงทำไมวะเนี่ย
ก็คนพากย์มันมีอยู่คนเดียวจะเอาอะไรอ่ะ
เอาที่สรุปกูคุยกับตัวเองเหรอ
เออ
อ๋อ อ๋อเหรอ อืม
待ってろよ、生きてろよ、絶対そこにたどり着く大大災害。
สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ แอดมิน ULTRAGAG แห่งเพจ ULTRAGAG นะครับ วันนี้ก็มาพบกับรายการ UG.Reviewtoy อีกแล้ว เย้วู้ฮู้ คือตอนแรกเทปนี้เว้ย ผมกะจะรีวิวไฮเกรดบาบาทอสลูปัสไง แต่เผอิญว่ามันมีปัญหาบางอย่างทำให้ไม่สามารถถ่ายได้ เลยต้องเอาอย่างอื่นมาถ่ายไว้ก่อนเนาะ ซึ่งวันนี้นะครับเรามีของแรที่ผมได้มา สักพักหนึ่งแล้วแหละ แต่ขี้เกียจรีวิวนะ <laughs> นั่งทำ เอ็ม เอ ดี อยู่นั่นแหละ ใครใครว่างก็ไปดูได้นะ เพลงพอเนาะ ซึ่งวันนี้ครับเราจะมารีวิวสิ่งนี้กันครับ Go Go Brave นั่นเองครับ ผมไม่รู้ว่าออกเสียงอย่างนี้เปล่านะ แต่ผมขอเรียกว่า Go Go Brave นั่นเองครับ ซึ่งแต่ภาพชัดภาพชัดขอสุ โฟกัสนึง อ่า ซึ่ง Go Go Brave นะครับ เป็นอุปกรณ์แปลงร่างจากซีรีส์ Go Go Fight นั่นเองครับ ซึ่ง Go Go Fight ก็เกี่ยวกับประมาณว่าเป็นหน่วย เป็นซูเปอร์เซนไตที่ <coughs> ช่วยเหลือผู้คนนะครับ ประมาณว่าหน่วย Rescue นะครับ ถ้าเกิดคุณนึกไม่ออกนึกถึง Rescue Force นะครับ ประมาณนั้นแหละครับ <laughs> เอาเป็นว่านะครับ เราไปดูอันนี้ดีกว่าครับ Go Go Brave ก็คืออย่างที่บอกไปก็คืออุปกรณ์แปลงร่างของ Go Go Fight นั่นเองครับ ตัวผมได้มาในราคาประมาณ สี่ร้อย บาท โคตรถูก <laughs> แต่ไม่มีสายรัดไม่มีอะไรนะ แต่คุณดูสิครับ นี่นี่ คุณดูรายรายละเอียดนะครับ ปึ๊บ ถ้าเกิดสงสัยนะครับ นี่ครับ เห็นขาวๆตรงนี้ไหมครับ นี่นี่เห็นตรงนี้ไหมครับ มันคือปุ่ม reset นะครับ อ่า อันนี้ไม่แน่ใจว่าใช่ปุ่ม reset เปล่า แต่เจ้าของร้านที่ผมซื้อมาเขาเรียกว่าปุ่ม reset โอเคครับ ดูดีกว่าครับ อืม อุ้ยเจอเว้ยไงตรงนี้ครับเป็นหลอดไฟนะครับ แอล อี ดี สองอัน ปึ๊บ โอเคครับ วิธีเล่นนะครับ นี่ครับ เห็นตรงนี้ไหม แถบดำๆนะครับ เลื่อน เลื่อนมา ปึ๊บ นี่ เลื่อนอย่างนี้นะครับ จึ๊บจึ๊บ วิธีเก็บก็เสียบเข้าไป เราก็เห็นเป็นหน้าจออย่างนี้นะครับ เป็นหน้าจอพิกเซลนะครับ ใครเกิดทันก็คงจะเคยเล่นมั้งไอเกมที่มันเป็นบล็อกอะเออ แลดูดักแก่ไปในตัวนะ เดี๋ยวนะขอซูมแป๊บนึง โอเค วิธีเล่นนะครับ กดปุ่ม S หรือ E ก็ได้นะครับ S นี่คือ select นะครับ select แปลว่าเลือกนะครับ อ่า ภาษาอังกฤษวันละคำนะ E นี่คือ enter นะครับ โอเคครับ วิธีเล่น เอ้ย วิธีเปิดนะครับ กดอันไหนก็ได้ครับ ขอกด select แล้วกัน ผมไม่ได้ อ๋อ enter นี่ เห็นไหมครับ มันจะมีไฟขึ้นนะ คือ คือเวลาปิดนะครับ เอานี่ปิดครับ สักพักมันจะปิดเอง แต่ในกรณีนี้ผมขอขี้เกียจแล้วกัน ไม่เอาดีกว่า เปิดเลยมา วิธีเล่นต่อไปนะครับ ถ้าเกิดไม่ทำอะไรมันก็จะติดติดติดอยู่อย่างนี้แหละ แล้วก็กดที่ตัว S นะครับ จะมีโหมดอยู่ประมาณ สองสาม โหมดนะครับ ก็คือ Change Change นี่คือแปลงร่าง เดี๋ยวนะ อ่า Call นี่คือโหมดติดต่อสื่อสาร Robot นี่คือการประกอบร่างนะครับ เรียกหุ่น Victory Robo เขานี่คือเหมือนกับ เอ่อ อันนี้ผมไม่ ไม่แน่ใจ มันคือเหมือนเป็นตัวจับเวลานะ อันนี้เกม เกม มันมีอยู่สองเกมนะครับ ถ้าเกิดอันนี้เกมหนึ่ง วิธีเล่นเกมสองก็คือกดนี่ครับลูกศร จึ๊บ อืม มีแค่สองเกม โอเคครับ เราจะมาลองโหมด Change กันก่อนนะครับ เพื่อความสมจริงนะครับ เราจะปิดนี้ก่อนครับ โอเค มา เริ่มเลย อู้ไม่ชัดอะ ขอใหม่ เออ ลืมบอกไปอย่างนึงนะครับ คุณ ด้านขนาดนะครับ ขนาดนี้จะพอดีกับมือ คือมันสมส่วนนะครับ ดูนะ นี่ เห็นไหม ขนาดนี้ใช้ได้เลย ถ้ามีสายรัดด้วยนี่คงแจ่มมาก โอเคมา ไม่นะ ขอความสมจริงใหม่ครับ อุ๊บ ไม่ชัดอะ เอาใหม่ เอาใหม่ อันนี้ไม่เอาอะไรละ มา มา กดเลย โอเค อย่างน้อยก็ชัดแล้วนะ <laughs> โอเคครับ ต่อไปเรามาลองโหมดติดต่อสื่อสารกันนะครับ เอา เอากดผิด อืม กด เลือกมาที่โหมด call นะครับ แล้วก็กด enter มันก็จะดังอยู่อย่างนี้แหละ ไปเรื่อยๆ ไม่รู้ว่าหยุดได้หรือเปล่า ไม่ใช่ดิ ไม่รู้ว่ามันจะหยุดตอนไหน แต่ถ้าเกิดอยากหยุดนะครับ กดปุ่ม select หรือปุ่ม enter อีกทีก็ได้ มา ต่อไปเรามาลองโหมด robot นะครับ เรียก Victory Robo โอเค เรามาลองอีกทีดูนะครับ เมื่อกี้ภาพก็ไม่ชัดด้วย ลองอีกทีก็คงไม่เป็นไร เอามาใช้ใกล้ๆหน่อยแล้วกัน อืม ยิ่งไม่ชัดเข้าไปใหญ่ ขอตู้แป๊บนึง มาเริ่มเลย ขอไปฝั่งนี้หน่อยนะครับ จะได้มีแสงหน่อย น่า โอเค ต่อมานะครับ เรามาลองเล่นเกมกันบ้างดีกว่าครับ เอ้ย ไม่ใช่ดิ ต้องมาหมดจับเวลา ตึ๊บ นี่ มาเขานะครับ ที่เป็นรูปตัวนาฬิกาทราย เขาแปลว่าประมาณว่านับถอยหลัง นับถอยหลังนะครับ มากด enter มันจะมีให้เลือกอยู่ สามสิบ วิ เป็นวินาทีนะครับ เพราะถ้าเกิดเป็นนาทีคือคงรอแบบ <laughs> ชาติหน้าครับ สามสิบ วิ หกสิบ วิ ก็คือหนึ่งนาที เก้าสิบ วิ หนึ่งนาทีครึ่ง หนึ่งร้อยแปดสิบ ก็คือสองนาที มีอยู่แค่นี้ครับ โอเค มาลองแค่ สามสิบ วิกันแล้วกันนะ เอาแค่ สามสิบ วิกัน ถ้าให้เกิดให้ลองหมดก็คงไม่ไหวนะ มาเริ่มกันเลย ตุ้ม แต่จากที่ดูอ่ะ มันเหมือนเป็นโหมดทำลายตัวเองนะ มา มาลองเล่นเกมดีกว่าครับ อันนี้คือเกมหนึ่งนะครับ เดี๋ยวนะ ขอซูมนิดนึง ขอซูมนิดนึง ซูมนิดนึง อ่า โอเค อืม โอเค เกมหนึ่งนะครับ คือขับรถหลบสิ่งกีดขวางนะครับ วิธีแรกก็กดลูกศรซ้ายขวานี่ครับ หลบปุ๊บ นี่ อุ๊ย เอากดผิด <laughs> เอาใหม่ ใหม่ ใหม่ จึ๊บ อันนี้ชนได้นะครับ ที่มันเป็นเหมือนตัว ตัว S เนี่ยครับ ตัว ตัวเนี้ย ชน ชนได้นะครับ เหมือนเป็นแต้มมั้ง แต่มันก็ไม่มีเก็บแต้มอยู่ดีเปล่าวะ อ่า อันนี้ผมชนนะครับ ชนให้มันจบๆไป วิธีออกก็กด select นะครับ ต่อมานะครับ เกมสองก็กดที่ลูกศรนี้ก็กด enter enter ไม่ใช่ดิ เกมสองนี่ก็คือเหมือนเป็นการรับคนจากตึกที่ไฟไหม้นะครับ ด้านซ้ายเนี่ยไฟไหม้ เห็นไหม แล้วนี่ก็ที่เป็นตัวก้างๆเนี่ยก็คือคนนั่นเองครับ เราก็ต้องรับ โอเค ให้มันตายๆไป <laughs> ออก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 โอเคครับ พอกดอีกทีก็จะเป็นปุ่มเชนนะครับ ก็ลูกเล่นทั้งหมดมีแค่นี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นสมัยนั้นถือว่าสุดยอดเลยนะ แล้วเกมนี้ก็คือเล่นได้เพลินดีนะ ว่างๆก็เอาหยิบออกมาเล่นได้นะ ถ้าเกิดไม่กลัวใครจะมารำคาญซะก่อน <laughs> ก็เป็นว่า เออ ลืมบอกไปนะครับ ด้านหลังนะครับจะมีเหมือน เออ เออช่างเถอะ <laughs> เวลาปิดเป็นสักพักแล้วมันก็จะปิดหายไปเองนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่มันจะหายไป แต่คือปิดฝานี่ปุ๊บ เดี๋ยวมันก็จะหายไปเอง ก็เป็น DX ที่คุ้มค่านะครับ ก็เอาเป็นว่าเราขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้ต่อแล้วกันนะ พอดีว่าก็สอยของมาเยอะอยู่เหมือนกันนะ <laughs> ก็มี DX รุ่นใหม่ที่ดองไว้นานอยู่เหมือนกัน ก็เอาเป็นว่าเราขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้แล้วกันครับ ขอบคุณครับ เจอกันคลิปต่อไปนะครับ